หงุดหงิดว่ะ เจอแบบนี้หงุดหงิดว่ะเดี๋ยวขอใส่ไปอีกทีแล้วกันนะเจอแบบนี้หงุดหงิดเดี๋ยวขอใส่ไปอีกทีแล้วกันนะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เตือนวิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go.
โอเคกับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAGMATIC PLAY กันด้วยแล้วกันนะฮะมากันที่ Chili Heat Mega Way เลยแล้วกันนะฮะโอ้โห เกมนี้มันร้อนดังกับไฟเออทุกคนมา มาดูกันซิเกมร้อนๆแนวนี้เนี่ยเราจะ บุกทะลวงมันให้หายร้อนไปเลยกันมา มาดูกันว่าคนกับเกมอะไรจะหัวร้อนกว่ากันนะอ่ะทุนมาที่ ยี่สิบเค อะทุนแบบว่าตะรึงตึงโป๊ะอ่ะ ไปก่อนแล้วกันนะ ค่อยๆเย็บไปก่อนแล้วกัน อ่ะสวยไหลดีตรงไหน <laughs> ซ้อมไว้ซ้อมไว้เผื่อมันไหลซ้อมไว้ อืม เดี๋ยวจบ ถ้าเราหมุนไป จนร้อยรอบแล้วเนี่ยแล้วมันยังไม่เข้า free spin เนี่ยเราเราจะไปกดซื้อฟรีกันนะน้องๆซื้อให้โลกมันจำไปเลยแล้วกัน สวยตรงไหน <laughs> ก็นี่เป็นครั้งแรกของผมนะอ่านว่าอะไรวะ Chili Heat ใช่ปะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับความเผ็ดแซ่บอะไรประมาณนั้นนะความร้อนแรงเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอ่ะ สวย ผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวซื้อฟรีแน่เลยว่ะดูทรงอ่ะมันเป็นเกมแนวซื้อฟรีแน่เลย เข้ายากแบบเนี้ย อ่ะไหล สวยอ่ะ ฮึบโอเค ได้อยู่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ฮึบอือหือ ก็ถ้าใครชอบก็ลองเข้ามาดูกันได้ฮะที่ค่าย PP ฮะ ค่าย PP เกมเด็ดเกมดังเกมเยอะแยะเยอะแยะจัดโต๊ะเยอะแยะไปหมด <laughs> โอ้โหไม่ไหวว่ะน้องๆไม่ไหวว่ะหงุดหงิดอยากซื้อว่ะ รู้สึกว่าหงุดหงิดอยากซื้อฟรีว่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เดี๋ยวขอลองซื้อก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอรอให้มันครบห้าสิบรอบก่อนจะได้เป็นเลขสวยๆนะ โอ้โหเออเออไหลดีว่ะพอบอกจะซื้อแล้วไหลดีว่ะเอาดิเอาดิ เอาสิมาสิ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะฮะได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะจ๊ะน้องๆจ๋า โอเคอะมา หมุนสุดท้ายกดซื้อฟรีไปเลยแล้วกันฮะรอบนี้กดซื้อฟรีไปเลยแล้วกันมา ตึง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 โอเคมา อ๋อฟีเจอร์เข้าฟรีของเขาเป็นรูปถุงเงินอย่างนี้เหรอเนี่ย มา อ๋อก็คือเริ่มมาเข้ามาเข้าที่เก้าร้อยหกสิบแล้วเราซื้อฟรีไปสี่พันอะ อ๋อมันหมุนสามครั้งอะถ้าสามครั้งไม่เข้าเลยนี่คือจบเลยนะ อ้าว โอ้สามครั้งไม่เข้าเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่า ผมรู้แล้วมันร้อนเพราะอะไรเกมนี้ผมรู้แล้วมันร้อนเพราะอะไร อ่ะลองซื้ออีกรอบแล้วกันมา เดี๋ยวลองซื้ออีกรอบแล้วกันมา อ้าว มาฮะมาฮะรอบนี้หกพันรอบนี้หกพัน อึ๊บโอ้ย มันจะไม่เข้าเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคน ใช่เหรอวะ เออเนี่ยมันจะไม่เข้าเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะ มันต้องเข้าบ้างล่ะ มันต้องเข้าบ้างเหรอวะแต่มันเข้ายากอ่ะเออสวย เอาเลยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรว่าแต่อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คืออะไร โอ้โหเพิ่มช่องอะเพิ่มช่องอะเอาว่ะเอาว่ะมีการเพิ่มช่องอะสวยเพิ่มช่องไป อ่ะมาสิมาสิเหลืออีกสองหมุนอะเหลืออีกสองหมุนอ่ะล็อกอะไรวะล็อกอะไรวะ อุ้ย ฟีเจอร์เขาคืออะไรอะผมไม่ค่อยแน่ใจละแต่ว่ามันยังไม่เข้าเลยอะเออสวย สวย มาสิมาสิมาสิ อย่าเพิ่งหมดได้ปะ อย่าเพิ่งหมดได้ปะขอร้องอย่าเพิ่งหมดได้ไหม ซื้อไปเท่าไหร่หกพันเลยนะ ซื้อไปหกพันเลยนะได้พันหกเองเหรอ
What? Are you crazy?
โอ้โห หลับอ่ะทุกคนโอ้ซื้อไปหกพันได้มา พันหกเย็ดเป็ด หงุดหงิดว่ะ เจอแบบนี้หงุดหงิดว่ะเดี๋ยวขอใส่ไปอีกทีแล้วกันนะเจอแบบนี้หงุดหงิดเดี๋ยวขอใส่ไปอีกทีแล้วกันนะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
มา ฮึบ อ่าสวยอะอันนี้คืออะไรเออเพิ่มช่องเพิ่มช่องมาดิมาดิมามาดิ ตานี้ผมว่ามาว่ะตานี้มีทรงว่ะทุกคนตานี้มีทรงว่ะ ตานี้มีทรงว่ะมาดีหลายช่องแล้วด้วยหลายช่องแล้วมันต้องเข้าสักช่องแล้ววะ
What?
มันจะไม่เข้าสักช่องเลยหรือไงเออ มันจะไม่เข้าสักช่องเลยหรือไงวะ เออสวย มาอีกมาอีกมาอีกซื้อไปเก้าพันเลยนะน้องๆซื้อไปเก้าพันเลยนะซื้อไปเก้าพันเลยนะเฮ้ยซื้อไปเก้าพันเลยนะเฮ้ยเออสวยคูณสามคูณสองมาเอาว่ะเอาว่ะเอาแล้วดิเอาแล้วดิเอาแล้วดิ เอาแล้วดิ อือหือเริ่มมองเห็นทางอะเริ่มมองเห็นทางอะแบบนี้เริ่มมองเห็นทางอะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ขออีกนิดหน่อยได้ปะขออีกนิดหน่อยได้ปะ ขออีกนิดหน่อยเออ อือหืออย่าเพิ่งหมดได้ไหมอย่าเพิ่งหมดได้ปะเออสวยอะมีตัวขยายมามีตัวขยายมา เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ยาวอะฟรีนี้ยาวอะฟรีนี้ยาวอะบอกให้ต้องเกินเก้าพันอะต้องเกินเก้าพันอะถึงจะคุ้มอะน้องๆมันจะคุ้มป่ะวะเนี่ย
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
ไม่นะ ไม่นะเออสวยได้อยู่ อึบเออสวย เออมานี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ปึ้งเอออ๋อถ้าฟีเจอร์เป็นรูปลูกศรไปแกคือมันยกเงินขึ้นมาซ้ำให้อีกนะ คือมันยกเงินในแถวนั้นขึ้นมาซ้ำให้อีกโอ้โหอย่าเพิ่งหมดได้ไหมโอ้โหอีกหมุนเดียวหมดแน่เลยอ่ะกูว่า ขอร้องมาอีกหน่อยมาอีกหน่อยนะมาอีกหน่อยนะมาอีกหน่อยโอ้ย ขาดทุนยับฮะน้องๆขาดทุนยับอ่ะโอ้โหสำหรับเกมนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่เหมาะที่จะเล่นมากๆเลยฮะแนะนำเกมนี้ห้ามเล่นนะเดี๋ยว มีคลิปมีเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหนโดนผมจะมาแนะนำให้นะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าแล้วกันนะกราบสวัสดีครับทุกคน